ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีโอกาสได้พัฒนาไหม เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณและเขาจะมีโอกาสได้พัฒนากันไหมนะคะ มีโอกาสได้ปรับปรุงแก้ไข จะมีโอกาสได้เดินหน้าความสัมพันธ์ จะมีโอกาสได้พลัดพรากออกจากกันนะคะแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่จะมีการมอบความยุติธรรมให้ต่อกันมีความเครียดกันเกิดขึ้น มีความเครียดกันเข้ามานะคะ เรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับคุณและเขามีความเครียด แล้วก็มีอารมณ์มีอาการสะสมมาอย่างต่อเนื่อง ในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อเนาะ มีการต่อสู้มีการพยายามกันเกิดขึ้น แล้วก็มีความที่รู้สึกเหมือนกับ มีการพยายามในการต่อสู้ แล้วก็มีความนึกคิด มีการที่เหมือนกับว่าตัวคุณและตัวเขามีการควบคุม พยายามอดทน อดกลั้น หรือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตนเอง <coughs> เพื่อที่จะเข้าหาซึ่งกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น ซึ่งเรามองเห็นถึงการที่ว่าแน่นอนนะคะ ในกรณีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะเดินหน้าเข้าหากันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น เรามองว่าคุณได้พบเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน และคุณพยายามที่จะเข้มแข็งต่อสถานการณ์ แล้วก็พยายามที่จะอดทนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มานานและมากพอสมควร กับการที่จะพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไป ถามว่าในเคสในกรณีที่พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน มีความพยายามที่จะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี สามารถที่จะพัฒนาได้ไหม เรามองเห็นถึงความเครียด นะคะ เห็นถึงความเครียด ถึงความวิตกกังวล แล้วเราก็มองเห็นถึงสถานการณ์ที่มีการจบ มีการจาก มีการเดินหน้ากันออกไปในตรงนี้นะคะ บางเคสบางกรณีบอกว่าไม่เอาแล้ว ทนมาขนาดนี้แล้วไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วในตรงนี้ แล้วก็ในบางเคสในบางกรณีอาจจะเป็นแค่การแยกกันออกไป เป็นการเดินออกจากความสัมพันธ์ไป เป็นการพักเบรกไป เพื่อเป็นการให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลาย เป็นการยุติแค่ชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ เรามองเห็นถึงความที่ คุณทั้งคู่ในตรงนี้ทั้งสองคนนะคะ จะได้รับการตอบรับหรือความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เป็นแน่ ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่า เอาในข้อดีก่อนนะคะ ในกรณีที่แบบเป็นแง่มุมที่ดีก่อนก็คือจะเป็นเหมือนกับ ถ้าหากจำต้องเลิกก็หมายความว่า เลิก จะได้ไม่ทำร้ายต่อกัน เลิกเพียงเพราะไม่อยากจะให้คุณนั้นอยู่กับเขา อยากจะให้คุณนั้นไปพบเจอคนที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์นั้น เลิกเพียงเพราะต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังคงมองหน้ากันติดและก็ยังไปต่อกันได้ในรูปแบบความสัมพันธ์อื่นที่ไม่ใช่คนรักในตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนเป็นการรักษาอยู่นะคะ เพราะว่าความเครียด และก็อาการสะสมในตรงนี้นั้น มันจ้องจะพาลทำให้ความสัมพันธ์นั้นแตกแยกหรือแตกหักหรือพังทลายลงไปในตรงนี้ ก็เลยมีสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะรักษาพยายามที่จะ พยายามทำให้ก่อเกิดสิ่งดีๆและสิ่งใหม่ๆในตรงนี้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและอยู่กันได้และไปต่อกันในตรงนี้นะคะ ในบางเคสบางกรณีอาจจะเป็นการลดสถานะกันเกิดขึ้นที่เราเห็นในตรงนี้นะ แล้วก็มีความพยายามในความสัมพันธ์มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพยายามที่จะไม่คิด พยายามที่จะไม่คิดเพราะว่ามีความรู้สึกดีแต่ว่าพยายามที่จะไม่คิดพยายามที่จะไม่ทำอะไรพยายามที่จะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆพยายามที่จะควบคุมอารมณ์อาการความหึงหวงหรือกอดเก็บอารมณ์ในตรงนี้เอาไว้ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่า คุณพยายามที่จะยุติความพยายามในการที่จะคิดถึงคิดมากในตรงนี้นะคะคิดเยอะคิดมากกับการที่คุณนั้นชอบเขามากและหึงหวงเขามากในตรงนี้คุณพยายามที่จะอยู่นิ่งๆหรือกอดเก็บอารมณ์แต่ว่าภายในใจนี่คือกรุ่นเลยร้อนแรงมากนะคะข้างในคือร้อนเลยแต่ภายนอกนี่ก็คือ นั่งดูเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรแต่ข้างในนี่คือมีนะคะคุณมีทั้งความรักความชอบและความลุ่มหลงหึงหวงอยู่ในตรงนี้นะคะ แล้วก็การกระทำบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้ทำให้คุณนั้นคิดเยอะคิดมากแล้วก็ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อเป็นการชัดเจนเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีดังเดิมดีมากกว่าเดิมหรือความสัมพันธ์นี้ยังไม่ใช่ของคุณคุณจะทำให้มาเป็นของคุณให้ได้ คุณจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก่อเกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งและก็เข้มแข็งก็คือในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณและเขาจะมีความ เหมือนกับมีความมุ่งมั่น มีการโฟกัสกันและกันมากยิ่งขึ้น คุณจะทำให้เขานั้นมีเวลาให้กับคุณมากยิ่งขึ้นและคุณก็จะมีเวลาให้กับเขามากยิ่งขึ้นมีเวลาให้กันและกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากจะทำให้ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณนั้นต้องการในตรงนี้นั้นเป็นจริงขึ้นมาได้นั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาในตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเคสในการที่จะ พยายามที่จะแก้ไขเพื่อที่จะให้สถานการณ์นั้นดีหรือเป็นการยุติเพื่อให้สถานการณ์นี้เป็นไปในทิศทางที่ยังคง เป็นมิตรภาพต่อกันยังคงเป็นมิตรต่อกันได้อยู่ในตรงนี้หรือทำเพื่อแสดงถึงจุดยืนหรือความชัดเจน ในความถูกต้องในตรงนี้ก็คือยึดถือความเป็นจริงยึดถือความถูกผิดในตรงนี้เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้นะคะสิ่งที่คุณนั้นกระทำไม่ว่าจะเป็นเคสในกรณีที่จำต้องยุติหรือพยายามที่จะแก้ไขหรือพยายามที่จะมอบความยุติธรรมให้หรือเลือกสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าในความสัมพันธ์ในตรงนี้ ไม่ว่าจะเคสไหนกรณีใดก็ตามนะคะคุณจะยังคงไปต่อกันได้แต่ในเคสที่ เหมือนกำลังจะเดินออกจากกันไปในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณจะสามารถลดสถานะและเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่าเรามองเห็นถึงสถานะที่ไม่ได้แตกหักแบบ ไร้ซึ่งเยื่อใยอะไรในตรงนี้เนาะ แต่เรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับยังมีเยื่อใยอยู่ ยังมีความรู้สึกดีอยู่ ยังมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ ยังมีความชอบ ยังมีความลุ่มหลงอยู่ในตรงนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ จะยังคงไปต่อ จะลดสถานะหรือจะพัฒนาต่อในตรงนี้ก็สามารถได้ ก็จะยังมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ในเคสที่กำลังที่จะ มีความพยายามในการที่จะปรับตัว หรือแก้ไขในตรงนี้เกิดขึ้น จะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปต่อ จะมีโอกาสได้รับโอกาสในการที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นจริงขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ไพ่ทรงจิตวิญญาณนั้นกำลังจะมาบอกอะไร โฟกัสนะคะ Sensitivity แล้วก็ Enlightenment Attentive to แล้วก็ Remembrance นะคะ ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณจะต้องโฟกัส คุณจะต้องหนักแน่น คุณจะต้อง ใช้ความรู้สึกของตนเองเป็นหลักเป็นใหญ่ เพื่อที่จะนำพาให้ตนเองนั้นไปสู่ในทิศทางที่ดี ทิศทางที่ใหม่ แล้วก็มองความเป็นจริงเป็นหลัก แล้วก็ใช้ความรู้สึกของคุณให้แบบใช้เซนส์ของคุณนะคะ ให้มากให้เยอะ ในตรงนี้ก็คือทำตามใจตัวเองไปเลย ปล่อยให้ตัวเองนั้นชิลเบาสบาย ทำตามใจของตัวเองไปเลย อยากทำอะไรทำ อยากเป็นอะไรเป็น นะคะ ก็คืออยากจะให้ก่อเกิดเป็นแบบไหนเป็น แล้วก็ สถานการณ์เหตุการณ์จะเกิดอะไรเกิดขึ้น ขอให้คุณนั้นยอมรับ น้อมรับความเป็นจริงในตรงนี้เอาไว้นะคะ ก็ขอให้ คุณนั้นอยู่กับความเป็นจริงให้มากๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คุณนั้นจงยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้ แล้วก็ แบบ พยายามที่จะอยู่ตรงจุดนี้ ไม่ว่าเขานั้นจะมาเพื่อที่จะพัฒนา หรือเขาจะจากไป ขอให้คุณนั้นยอมรับความเป็นจริงให้ได้ แล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความทรงจำของคุณไป อย่าไปยึดติด ขอให้คุณนั้นจงอยู่กับความเป็นจริง และจงอยู่ด้วยความสุข ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีความกังวล มีความระแวง มีความเศร้าโศกเสียใจอะไรบ้างก็ตาม ขอให้คุณนั้นยืนอยู่บนความเป็นจริง และเริ่มต้นใหม่ พยายามนำตนเองไปสู่ทิศทางใหม่ๆให้ได้ และเริ่มต้นใหม่ให้ได้ทุกวินาทีนั่นเองนะคะ ก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือตัวของเรานะคะ ไม่มีอะไรที่จะดีไปเหนือกว่าตัวเราแล้วในตรงนี้นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเป็นตัวของเรา เราจะต้องนำพาตัวเองไปสู่ในทิศทางที่ดี แล้วก็ทิศทางที่ใหม่กว่านี้นั่นเอง นะคะ Attraction นะคะ แรงดึงดูดนะทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากทำและคุณอยากเป็นและคุณอยากไปให้คุณทำถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณนั้นอยากเป็นอยากทำในตรงนี้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนยังไงก็ตามขอให้คุณนั้นเปิดใจ ขอให้คุณนั้นจงเชื่อมั่น แล้วก็ให้คุณนั้นจงรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั้น เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สมควรที่จะเป็น เป็นสิ่งที่สมควรที่จะก่อเกิด และคุณสามารถทำมันได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอให้กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ